ฮัลโหลฮัลโหลขี่แล้สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเปลี่ยนเลกินเทดใหม่แล้วนะคะอพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วนะจ๊ะอพาร์ตเมนต์ทางนู้นที่เราทําห้องน้ําเสร็จไปแล้วนะจ๊ะอันนี้มารับเหมาอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ วันนี้มีพนักงานสองคนนะคะอีกคนหนึ่งทาสีอีกคนหนึ่งก็จะเริ่มต้นกับห้องน้ำเออไอห้องครัวนะคะนี่จ้าพี่น้องอวันนี้เขาจะมาทาสีก่อนนะจ้าทาสีทั้งตึกเลยนะคะน้ ฟ่งวันนี้มาทำอะไรวัดเยาะดูอีดอกกระโโบ่วันนี้เขาจะมาทำตู้นะคะนี <im itation> <im itation> ่จา้า <im itation> ทำชั <im itation> ้นทำตู้แค่เชิกวาหรือไหน เชืไหนบัแต่เหรออืมพี่จาพี่น้องตู้นะคะตู้เก็บของนะคะพี่น้องเราถามเขาแล้วนะคะเขาให้ถ่ายเราบอกถ่ายได้

พี่น้องพวกช่างทาสีช่างกระเบื้องช่างไฟช่างอะไรถ้าเขาเหมาถ้าเขารับเหมาทำงานกันเขาก็จะมารวมกันนะคะโทรหากันแล้วก็มารวมกันทำงานอยู่ที่เดียวกันนะจ๊ะวันน <c oughs> ี้ฝรั่งก็สร้างก็ <c oughs> ยืนคุยไปก่อนนะคะ เรามาดูงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋าให้ช่างทาสีไปก่อนนะจ๊ะช่ทางทาสีเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเก็บงานนะคะพี่น้องอย่าพุ่มตาลายด้วยจ้าเดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูห้องไอห้องครัวก่อนนะคะ นี่จ้าพี่น้องจ้าห้องครัวทุกอย่างก็จะปิดหมดนะจ้าเพราะเขาทาสีนะจ้ากลัวสีเลอะนะจ้าอันนี้ก็ระเบียงข้างนอกนะจ้าพา่โอ้พี่น้องเหลื่อมตาแดดส่อง<ะ>เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานแล้วนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันหยุดเราหมดแล้วนะจ๊ะเราเริ่มทำงานแล้วนะจ๊ะห้องครัวนะจ๊ะรับเหมาทาสีทั้งตึกเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องฝรั่งเป็นคนเหมานะจ๊ะเหมาทุกอย่างเลยพอเหมาเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะโทรตาม ช่างทาสีช่างช่างทําไฟช่างพื้นแล้วก็เจ้าของเขาเขาก็จะทําห้องน้ำปลูกกระเบื้องช่างไม้เกี่ยวกับช่านวังของนะคะงานประจำกานะคะบางครั้งเขาก็ทําเองได้เขาก็จะไม่โทรตามนะคะ จ้ะทุกอย่างปิดหมดนะจ๊ะเอาพลาสติกคลุมหมดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ห้องน้ำนะจ๊ะก็กลับมาที่เดิมนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายช่างทาสีกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นางสวีเดนไม่ใช่นางสวีเดนแล้วนะคะเขมศสวีเดนนะจ๊ะตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังคุยกันเรื่องพ่อเขาอยู่นะจ๊ะตอนที่ทำบ้านนะจ๊ะ ทำก็สร้างสร้างบ้านนะจ๊ะตอนที่ขึ้นปูปูไอ้หลังคาล่นะก็ปูเสร็จเราปล่อยคลิปลง YouTube แล้วพ่อเขาเห็นพ่อก็โทรหาเธอจะให้ฉันมาช่วยไหมทางนี้ก็บอกโอ้ฉันงงไปหมดแล้วเธอจะมาช่วยงานอะไรฉันเอาช่วยขึ้นหลังคา ไอหลังคาเราทำตั้งแต่วันเสาร์แล้วจ้าคุณพ่อเขาลืมไงมพี่น้องฟังรู้เรื่องเหยเนะี่ยว่าฉันพูดอะไรเนะี่ยพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ นี่จับพี่น้องเราอยู่ติดกับทางเลยนะจ๊ะนี่เราอยู่บนตึกนะจ๊ะาอ้จ้าเราอยู่ชั้นสองของชั้นนะจ้าพ่าไม่พี่น้องจ๊า เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานแล้วนะจ๊ะงานนะ่ะเราทำพรุ่งนี้แต่วันนี้เราว่างเราก็เลยจะไปเก็บงานก่อนนะจ๊ะตอนเราเก็บวันนี้พรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องไปนะจ๊ะพรุ่งนี้เรามีงานอีกที่หนึ่งนะจ๊ะเรามีงานอยู่สองที่พรุ่งนี้แต่ถ้าวันนี้เราไปทำ เท่ากับพรุ่งนี้เราเหลืองานที่เดียวนะจ๊ะนี่จาพี่น้องส่วนมากเขจะอยู่ตามตึกตามชั้นตามอพาร์ตเมนต์นะจ๊ะอันนี้ก็พลังรับเหมานะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เพิ่งมาเริ่มงานนะจ๊ะแต่ช่างทาสีเขาเริ่มงานไปได้หลายวันแล้วนะจ๊ะ

ย้อนจากสแตนคอม่าคันพรอแต่เฮดดอสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้า